แกลวานอมิเตอร์มีความต้านทาน 1 กิโลโอห์ม ทนกระแสสูงสุดได้ 0.1 มิลลิแอมแปร์ ต้องใช้ shunt ที่มีความต้านทานเท่าใดจึงจะวัด กระแสไฟฟ้าได้สูงสุด 20 มิลลิแอมแปร์โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือกระแสที่วัดนะครับ 20 มิลลิแอมแปร์ เข้ามาครับ จะกระจายออกไปนะครับ แยกออกไปเป็นกระแสของแกลวานอมิเตอร์นะครับ ก็คือแกลวานอมิเตอร์ต้องมีกระแสสูงสุด ไม่เกิน 0.1 มิลลิแอมแปร์นะครับ เพราะนั้น นี่คือกระแสที่ผ่านแกลวานอมิเตอร์ ลงมาด้านล่างครับก็คือกระแสที่ผ่าน shunt ไปนะครับ เพราะนั้น I นะ เท่ากับ IG นะกระแสที่ผ่านแกลวานอมิเตอร์บวกกับ กระแสที่ผ่าน shunt นะฮะ แทนค่าเข้ามาครับ กระแส 20 มิลลิแอมแปร์นะ จะเท่ากับ 0.1 มิลลิแอมแปร์ บวกกับกระแสที่ผ่าน shunt เพราะนั้น กระแสที่ผ่าน shunt ครับ จะเท่ากับ 19.9 มิลลิแอมแปร์นั่นเอง ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับ เรามาพิจารณาดูครับ เรามาดูกันต่อครับว่า ถ้าเราพิจารณาที่ชั้นนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ นี่ชั้นตรงนี้นะครับ จาก V ของชั้นเท่ากับ I ของชั้นคูณ R ชั้นนะครับ ความต่างศักย์ของชั้นครับ ก็เป็นนะครับ V ชั้นจะเท่ากับ กระแสที่ผ่านชั้นครับ ก็คือ 19.9 มิลลิแอมแปร์นะ 19.9 มิลลิแอมแปร์ ต่อมานะครับ คูณกับความต้านทานของชั้นครับ คือ R ชั้น เราสังเกตดูนะครับ R ชั้นนี่คือสิ่งที่โจทย์เขาสนใจ ถ้าเราทราบความต่างศักย์ของชั้น เราก็จะได้คำตอบนะครับ เราสังเกตดูนะครับว่าความต่างศักย์ของชั้นครับ กับความต่างศักย์ของแกลวานอมิเตอร์มีค่าเท่ากันนะครับ เพราะมันขนานกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูต่อครับ ที่แกลวานอมิเตอร์ครับ V แกลวานอมิเตอร์ครับ เท่ากับ I แกลวานอมิเตอร์คูณกับ R ของแกลวานอมิเตอร์ โอเค ความต่างศักย์ของแกลวานอมิเตอร์ครับ จะเท่ากับกระแสของแกลวานอมิเตอร์ก็คือ 0.1 มิลลิแอมแปร์ คูณกับความต้านทานครับ ซึ่งเขาบอกความต้านทานมาครับตัวนี้ครับ 1 กิโลโอห์มนะครับ ก็คือคูณกับ 1,000 โอห์มนั่นเอง เพราะฉะนั้นความต่างศักย์ของแกลวานอมิเตอร์ครับ จึงเท่ากับ 0.1 โวลต์นะฮะ โอเค หลังจากนั้นครับ ความต่างศักย์ของ shunt ครับเท่ากับความต่างศักย์ของแกลวานอมิเตอร์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอา ความต่างศักย์ 0.1 ตั้งหารด้วย 19.9 คูณ 10 กำลังลบ 3 นี่คือความต้านทานของ shunt ครับที่โจทย์เขาสนใจนะ คราวนี้ก็ หารกันนะครับ เอาเป็นค่าประมาณก็ได้นะครับ ประมาณเอาแล้วกันนะครับ ประมาณว่าเป็น 0.1 นะ หารด้วย 20 นะครับ คูณกับ 10 กำลัง 3 เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ เอาตัวนี้ก็คือเอา 10 คูณทั้งบนและล่างใช่ไหมครับ ก็กลายเป็น 1 หารด้วย 200 นะครับ มันก็จะได้ว่าเป็น 0.005 คูณ 10 กำลัง 3 หรือว่า R ชั้นจะประมาณนะครับ 5 โอห์มนั่นเอง โอเค เสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจ concept ครับ เอาความรู้เดิมๆครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ วงจรไฟฟ้ามาใช้ เราแค่ใช้ความรู้เกี่ยวข้องกับว่า shunt ต้องต่อขนานกับแกลวานอมิเตอร์นะครับ ในเรื่องของการสร้างเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านะครับ เข้ามาประกอบอีกนิดเดียวเท่านั้นเองครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ตามครับ